วันนี้ขอเสนอเมนู แกงจืดลูกเงาะ ไปดูวิธีทำค่ะ แช่วุ้นเส้นเห็ดหอม จากนั้นสับไก่หรือใครจะปั่นก็ได้ค่ะ ตำสามเกลอกระเทียมพริกไทยรากผักชี แล้วก็เอามาใส่ในไก่สับแบบนี้ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม และผงปรุงรสอีกนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ วุ้นเส้นที่แช่ไว้ตัดให้มันสั้นๆลงหน่อยนะคะ แล้วเอามาคลุกแบบนี้เลยค่ะ ให้มันเข้ากันให้ทั่วถึงนะคะ จากนั้นก็เอามาปั้นเป็นทรงกลมให้มันเหมือนลูกเงาะนะคะ นี่คือที่มาของลูกเงาะของเราค่ะ กลมๆแบบนี้เป็นอันใช้ได้นะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วก็ใส่หัวไชเท้าและก็หอมใหญ่นะคะ น้ำจะได้หอมๆหวานๆค่ะ เมื่อใส่ผักหมดแล้วก็มาปรุงรสกันค่ะ ใครชอบหวานชอบเค็มนำก็เติมได้เลยค่ะ จากนั้นก็เติมพระเอกของเราเลยนะคะ ลูกเงาะค่ะ ช้อนฟองออกด้วยนะคะ น้ำซุปจะได้ใสๆน่าทานค่ะ สุดท้ายใส่ต้นหอมและก็มะเขือเทศ เสร็จแล้วก็ปิดไฟค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงจืดลูกเงาะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี เตรียมเสิร์ฟค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย